สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์อีกเช่นเคย ในช่องของต้ารถกระบะมือสองเกรด A นะครับ วันนี้เรามีกระบะที่น่าสนใจมาอีกแล้วคุณผู้ชมนะ กับวันนี้นี่มานิสสันในตัว cab เลยนะ ปกติจะเป็น 4 ประตูเนาะ ก่อนหน้านี้จะเป็น Swift 4 ประตู ตัวนี้เป็น Calibre เช่นกันนะฮะ Nissan Navara 2.5V นะคุณผู้ชมตัว V นะตัวนี้ 2.5V Calibre นะครับ ปี 2019 จดปี 20 คุณผู้ชม นะครับ ปี 10 2019 จดปี 20 Nissan Navara 2.5V Calibre นะครับนะ ตัวนี้ฟังก์ชันครบจบเช่นกันนะคุณผู้ชมเป็นเกียร์ออโต้นะ คันนี้เกียร์ออโต้ฟังก์ชันเดียวกันกับ ตัว 4 ประตูเลยคุณผู้ชมนะ ใครที่ไม่ชอบเป็นรถ 4 ประตู อยากได้เป็นรถ cab เพราะว่าต้องการใช้เนื้อที่กระบะเยอะกว่ากันนะ เยอะกว่าด้านในเนาะคุณผู้ชม ต้องบอกว่า ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะตัวนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมเลย Nissan Navara คันนี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์คุณผู้ชมนะฮะเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับสุวินทวงศ์46คุณผู้ชม หน้าศูนย์บริการไทยพัฒน์แบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าศูนย์บริการไทยพัฒน์ของเราเปิดเป็นทางการแล้วคุณผู้ชมนะ ตอนนี้มีรถเข้ามาใช้ บริการกันเรื่อย ๆ เลยนะฮะ อยู่ติดริมถนนแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทสุวินทวงศ์นะครับนะ เอาง่ายๆเลยอยู่ตรงสุวินทวงศ์46 เลยนะครับนะ บริษัทเราสต็อกรถกว่าพันคัน แล้วตอนนี้คุณผู้ชมแน่นมากๆนะครับนะ ไหนจะเป็นรถที่รอปล่อยอีก แล้วก็รถที่รอ วางจำหน่ายแล้วเรียบร้อยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดคันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะคันนี้นะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังอีกทีหนึ่ง Nissan Navara 2.5 ตัว V Calibre นะครับผมปี 2019 จดปี 2020 คันนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 379,000 บาทคุณผู้ชม โอ้โห ต้องบอกว่าราคาดีมากๆนะคุณผู้ชมราคาไม่ถึง 400,000นะ ต้องบอกว่าราคาดีมากๆเลยนะฮะ Nissan Navara คันนี้คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมไปลง detail ให้ฟังกันเลยดีกว่านะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์คุณผู้ชมมี daytime light running มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะพร้อมไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยมากๆเลยเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะตอนที่ดูห้องเครื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวล้อรถคุณผู้ชม ล้อเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับผมยางได้เป็นยาง Bridgestone เลยนะฮะยาง Bridgestone นี่ ถือว่าเป็นยางที่มาตรฐานแล้วก็มาตรฐานสูงเลยคุณผู้ชมแล้วเราให้เป็นปีใหม่ด้วยนะฮะ ปี 24 เลยนะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นปีใหม่ เลยนะครับผมยางขนาด 265 60 R18 นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นล้ออัลลอย two-tone ที่ของเดิมโรงงานที่สวยเลยคุณผู้ชมนะ ช่วงล่างแน่น ๆ แบบนี้เลยนะฮะ ช่วงล่างแน่น ๆ แบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะครับนะคันนี้พิเศษตรงไหนคุณผู้ชม กล้องเป็นกล้อง 360 แล้วเรียบร้อยนะคันนี้ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดเลยนะฮะ นี่นะฮะกล้อง 360 มีมาให้แล้วเรียบร้อย กระจกเป็นสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยคุณผู้ชม กระจกด้านข้างเป็นของนิสสันเลยของเดิมนิสสันเลยนะฮะ กระจกด้านข้างก็เป็นของสี นิสสันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม เป็นของเดิมๆโรงงานเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นของเดิมๆโรงงาน นะเดี๋ยวผมเปิดแคปให้ชมเลย ภายในกว้างนะคุณผู้ชม นะฮะ ใครที่แบบว่าอยากได้ตัวกระบะกว้างๆแบบนี้นะฮะ แต่ภายในก็ยังนั่งได้อยู่เช่นเดิมนะคุณผู้ชม ผมแนะนำคันนี้เลยตอบโจทย์ราคาไม่ถึง 400,000 คุณผู้ชม 379,000 บาทนะฮะเดี๋ยวผมแกะยางให้ดูโครงสร้างตัวรถนะรถของเราทุกคันคุณผู้ชมรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคุณผู้ชมนะและแผ่น ตัวโครงสร้างตัวรถมีซ้อนกัน 3 แผ่นแบบนี้นะฮะ ไม่เคยตัดต่อตัวรถอย่างแน่นอนนะฮะไม่เคยตัดต่อตัวรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะฮะ ถ้าอยู่ครบ 3 แผ่นแบบนี้ เดิมๆมาจากโรงงานแน่นอนนะครับ อ่ะข้างในคุณผู้ชม เบาะนี่เป็นเบาะผ้านะ ตึงๆเลยคุณผู้ชมนะเบาะผ้าตึงๆเลย อ่ะแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะด้านหลัง มีเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเบาะหนังอ่ะเปิดได้ข้างล่างเป็นช่องเก็บอุปกรณ์คุณผู้ชมนะมีอุปกรณ์ของเดิมๆนิสสันเลยนะฮะชุดเขาเรียกว่าชุดเปลี่ยนนะชุดเปลี่ยนล้ออะไหล่นะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมตัว V นะนี่มีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมมีตู้แอร์หลังมาให้นะฮะ เรียกว่าฟังก์ชันครบเลยนะครบเลยมีกล้องมองภาพรอบคัน 360 มาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผม พาไปชมอีกทีนึงนะฮะตอนนี้ให้ดูโครงสร้างตัวรถก่อนนะเดี๋ยวผมพาชมนี่สันเหลี่ยมตัวรถคุณผู้ชม นะสันเหลี่ยมตัวรถเงาคมสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมใหม่มากนะฮะสีขาว clean clean แบบนี้เลยใครที่ชอบนะคุณผู้ชมสีขาวแบบ clean clean แบบนี้นะฮะ สวยมากคันนี้ราคาไม่ถึง 400,000 เลยเรียกว่า คุ้มจัดคุณผู้ชมนะแล้วมีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วทะเบียนสวยด้วยคุณผู้ชม4864นะครับ ใครที่ชอบเลขทะเบียนสวยๆนะมาจัดได้เลยนะ ข้างใน liner คุณผู้ชมสีดำสนิทแบบนี้ทั้งคันเลยนะครับนะ ประมาณนี้นะด้านหลังนะครับ เนี่ยนะครับสัญลักษณ์ตัว V คุณผู้ชมนะ 2.5 ตัว V นะครับ ให้ดูสันเหลี่ยมตัวรถรอบคันคุณผู้ชมนะฮะไฟท้ายไม่มีร่องรอยแบบว่ารอยเบียดรอยขูดนะคุณผู้ชมไม่มีรอยแตกลายงาใด ๆ เลยนะครับ ทุกด้านนี่สวยหมดเลยนะคุณผู้ชม ไม่มีรอยเบียดรอยแตกลายงาใดๆเลยนะฮะ สันเหลี่ยมตัวรถเงาคมสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมเงาสะท้อนกับถนนเลยนะฮะ สวยมากๆเลย นะครับ ในส่วนของล้อหลังเป็นเบรกดำนะคุณผู้ชมเราเป็นยาง Bridgestone 4ล้อเลยนะฮะ ช่วงล่างคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาชมช่วงล่างดีกว่านะฮะเพราะว่าเป็นรถกระบะตัวสูงเนาะ ช่วงล่างยังใหม่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม นะฮะช่วงล่างยังใหม่ๆแบบนี้เลย ถือว่าใครได้ไปนี่คุ้มคุ้มมากๆเลยนะฮะ คุ้มจริงๆนะเดี๋ยวผมพาชม ตรงนี้เป็น push start smart entry เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมล็อกให้ดู นี่นะ กดล็อกติดๆนะฮะถ้าล็อกจะติดเดียวนะคุณผู้ชมตัวของแผ่นเพจเนี่ยครับ นะแผ่นเพจยังใหม่ๆอยู่เลยคุณผู้ชม หัวน็อตไม่มีการขันการไขรอยขยับใดๆเลยนะครับเดิมๆโรงงานสนิท นะครับนะเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ดู นะความกว้างนะความกว้างฝั่งนี้นะ สวยมากคุณผู้ชม นะเดี๋ยวผมแกะยางให้ดูเหมือนเดิมนะ แกะยางให้ดูสปอร์ตเมดอาร์คนะคุณผู้ชมนี่ นะครับสปอร์ตเมดอาร์คอยู่ครบนะคุณผู้ชมโครงสร้างตัวรถซ้อนกัน3แผ่นแบบนี้เดิมสนิทจากโรงงานเลยนะฮะ เดิมสนิทสนิทแบบนี้เลยนะฮะไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อตัวรถกับสีกอไม้อย่างแน่นอนนะคุณผู้ชม เรียกว่าคุ้มค่านะครับใครจัดคันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะผมบอกเลยฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เงียบไหมคุณผู้ชมเสียงเครื่องเงียบนะครับ ตรงกลางมีจอแสดงผลแบบนี้เลยนะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 119,000 โลนะคุณผู้ชม เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะ คุ้มค่ามากๆนะคันนี้ที่สำคัญคุณผู้ชม เกียร์นี่มีเกียร์ manual ด้วยนะฮะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันด้านในก็ถือว่าเยอะเลยคุณผู้ชมนะ เยอะพอสมควรนะ เนี่ยมี cruise control นะฮะ ระยะห่างของ cruise control นะครับ และฟังก์ชันด้านในก็ประมาณนี้กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วพวงมาลัย multifunction นะครับนะ นี่นะครับพวงมาลัย multifunction สองฝั่งเลยนะฮะ วัด น้ำมันมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นแบบ เขาเรียกว่าดิจิตอลนะครับกระจกคุณผู้ชมนะ เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติคุณผู้ชม นะฮะกระจกเป็นไฟฟ้า แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมด้านในถือว่าฟังก์ชันเยอะมากคันนี้นะครับฟังก์ชันเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับฟังก์ชันค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยให้ดูคุณผู้ชม นี่ เห็นไหมเป็นกล้องมองภาพรอบคันนะครับเดี๋ยวผมหักล้อให้ดู เห็นล้อไหม เป็นกล้องมองภาพรอบคัน 360 เลยคันนี้ นะครับ ฟังก์ชันด้านในเนาะคุณผู้ชม แอร์ก็เป็นแบบ manual นะครับอ๋อเป็นแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชม นะฮะแอร์เป็นแบบปรับออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้พร้อมปรับ speed ได้นะคุณผู้ชมด้านนี้ นะฮะ ฟังก์ชันด้านในเยอะมากคุณผู้ชมนะคันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะหน้าเครื่องของคันนี้ น่าสนใจมากๆครับคันนี้ นะผมบอกเลย ดูที่ฝากระโปรงคุณผู้ชมไม่มีแบบว่าร่องรอยบุบรอยบุ๋มดักยิ้มใดๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นส่วนของหลังคาก็ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มเช่นกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนนะ โอเค ในส่วนของฝากระโปรงคุณผู้ชมนะ หัวน็อตตรงนี้ อาจจะมีรอยขันรอยไขนะคุณผู้ชมเพราะว่าต้องบอกว่ารถมือสองเนาะมันมีการใช้งานบางทีอาจจะโดนสะเก็ดหินอะไรแบบเนี้ยก็เราก็ถอดฝากระโปรงออกไปเก็บงานให้แบบกิ๊บๆแบบให้คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เลยนะฮะ กิ๊บๆแบบนี้เลย อ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมเรารับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนคุณผู้ชมดูสันเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ ตรงเป็นเส้นแบบนี้เลยคุณผู้ชมแก้มด้านข้างโครงแก้มด้านข้างหรือว่าจะเป็นคานหม้อน้ำคุณผู้ชมนะฮะ คานหม้อน้ำดำสนิทแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมหัวน็อตเนี่ย หัวน็อตตัวเนี้ยไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับคุณผู้ชมแปลว่าคานด้านบนเนี่ยไม่เคยทำไม่เคยปรับแก้โครงสร้างตัวรถอย่างแน่นอนนะฮะเนี่ยหัวน็อตข้างบนคานคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยขันไขรอยขยับใดๆเลยนะครับส่วนตัวแก้มด้านข้างก็ ตรงสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะ เนี่ยวิ่งเส้นตรงแบบนี้เลย นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่คุณผู้ชมเราวัด CC ให้ด้วยนะ ถ้าต่ำกว่า2ปีเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ข้างในสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมโครงสร้างด้านในนะผมแกะฝาเครื่องให้ดู ให้ดูหัวน็อตตรงเครื่องเลยคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยขันไขรอยขยับเลยนะฮะ ไม่มีร่องรอยขันไขรอยขยับที่ตัวเครื่องเลยคุณผู้ชมไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมาเลยสักจุดเลยคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกว่า maintenance ดีครับนะถ้า maintenance ไม่ดี เครื่องแบบว่าต้องมีควันมีอะไรรั่วขึ้นมาแล้วนะฮะ อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมนะสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูรูระบายอากาศคุณผู้ชมรูระบายอากาศของฝากระโปรงนะรูกลมคมสวยทุกรูคุณผู้ชมสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยนะฮะ สวยมากๆนะครับนะของเดิมเนี่ยนะ ของเดิมเลยจิกแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะ เดิมๆแบบนี้ ในส่วนของไฟ Daytime Running ที่ผมแจ้งไปนะคุณผู้ชมมีมาให้แล้วเรียบร้อยในตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันครบๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมใครที่สนใจนะครับ ยังไงติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย 0623947748 นะฮะเบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ขึ้นนะคุณผู้ชมใครที่ไม่สะดวกมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรา สามารถวิดีโอคอลให้ต้าดูได้เลยนะเดี๋ยวต้าพาดูทุกจุดเลย อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะต้าจะพาดูแบบละเอียดเลยนะวิดีโอคอลมาได้เลยแล้วไม่สามารถมาได้ใช่ไหมไม่เป็นไรครับ เรามีไฟแนนซ์ไปจัดส่งให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยนะ ไปจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลย แล้วเราก็ส่งรถขึ้นรถสไลด์ไปให้คุณผู้ชมถึงที่ได้เลยนะครับผมยังไงผมฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคุณผู้ชมต้ารถกระบะมือสองเกรด A นะครับ ใครที่ชอบรถกระบะนะคุณผู้ชม ยังไงผมฝากติดตามไว้ด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวผมเอารถใหม่เข้ามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชม สวัสดีครับ